คือจริงๆไอ้คลิปนี้เนี่ยผมก็แค่สร้างขึ้นมาเพราะว่าอยากจะบ่นเฉยๆว่า Kazuha เนี่ยผมไม่เคยจะเปิดได้สักทีเว้ยผมก็เลยจะมาเตือนสติหลายๆคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิดตัวอะไรดีนะครับหรือว่าง่ายๆ คลิปนี้คือการป้ายยา Kazuha ครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 Kazuha ครับผมอยู่ในตำแหน่งของ support ธาตุลม แล้วก็เป็น support รวบ VV นะครับ VV คืออะไรก็คือ support รวบที่ใช้เซต artifact 4ลมนั่นเองนะครับซึ่ง Kazuha เนี่ยถือว่าเป็นตัวละคร support รวบที่จะเรียกได้ว่าดีที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับคุณเคยประสบปัญหาหรือเปล่ากับการที่มีมอนหลายตัวมากแต่ไม่อยู่กระจุกกัน แล้วคุณอยากจะทำ damage แบบ AOE เนี่ยคุณก็อาจจะต้องมีทางเลือกอยู่ก็คือไม่เล่นซูโครสก็เวนติถูกไหมแต่กรณีที่คุณไม่มี Kazuha นะครับ ซึ่งพูดตามตรงเลยเนี่ยเวนติมันก็ไม่ได้ตอบสนองต่อผู้ใช้งานมากขนาดนั้น เพราะว่าเวนติเนี่ยมันรวบโหดเกินไปนะครับมอนบางตัวเนี่ยอาจจะบินขึ้นไปอยู่กลางอากาศเพราะการรวบของเวนติ แล้วการรวบของเวนติเนี่ยก็รวบในทิศทางที่ยากมากด้วยนะครับส่วนของซูโคสเองมันก็จะเรียกว่ารวบได้ก็ไม่สมบูรณ์แบบนะครับเป็นการยกมอนขึ้นเฉยๆจะเรียกว่ารวบก็ไม่เชิงนะฮะแต่ว่าในส่วนของ Kazuha เนี่ยเขาคือการรวบจริงๆครับและรวบได้ง่ายมากเพียงแค่เดินเข้าไปอยู่กลางดงมอนแล้วก็กด skill ธาตุแค่นั้นเลยฮะไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งฟื้น ulti เหมือนกับพวกเวนติหรือว่าซูโครสเพราะว่า skill รวบเนี่ยอยู่ตั้งแต่ skill ธาตุแล้วนะครับและ cooldown ของ skill ธาตุก็มีเพียงแค่ 6 วินาที ถ้ากดปกตินะครับแต่ถ้าเกิดกดค้างก็จะได้ 9 วินาที ซึ่งก็จะรวบแรงกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาใช้งานก็ใช้แค่ 6 วินาทีก็พอนะครับมันก็สามารถรวบได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วแถม skill ธาตุของ Kazuha เนี่ยครับยังมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของที่ drop อยู่รอบๆ หรือจะเป็นการสำรวจ map ก็คือคุณสามารถกระโดดกลางอากาศหรือง่ายๆก็คือกด skill ธาตุกลางอากาศได้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครอรรถประโยชน์จริงๆนะครับทั้ง buff ตัวละครทั้งทำ damage ทั้งรวบมอนทั้งสำรวจ map ได้ดีเนี่ยเรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยสุดจริงๆฮะ และขนาด skill ธาตุยังเก่งขนาดนั้นครับผมมาดูในส่วนของ ulti กันบ้างครับ ulti ของ Kazuha นั้นใช้พลังงานธาตุน้อยมากครับใช้เพียงแค่ 60 หน่วยเท่านั้นฮะแถม damage ที่สร้างออกมาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดี จนแทบจะเทียบได้กับพวก sub DPS เลยนะครับแล้วก็เมื่อ Kazuha เนี่ยกด ulti นะครับการกางอาณาเขตของ Kazuha เนี่ยจะทำให้ธาตุที่ Kazuha ปั่นเนี่ยครับแรงขึ้นด้วยอีก 36% นะซึ่งถือว่าทำ damage ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยในส่วนของ ulti เนาะแถมในส่วนของ skill ธาตุเนี่ยครับผมลืมบอกไปว่ามันมีในเรื่องของพรสวรรค์ติดตัวอยู่ด้วยก็คือ ถ้าคุณกด skill ธาตุแล้วกระจายธาตุไปเนี่ยครับสมมติคุณกระจายธาตุไฟ ธาตุไฟก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณกระจายธาตุน้ำแข็งก็พลังโจมตีก็จะได้ขึ้นในส่วนของน้ำแข็งนะฮะพูดอาจจะดูงงๆแต่เอาเป็นว่านั่นแหละ มันจะให้ค่าพลังโจมตีกับคนที่โดนกระจายธาตุไปนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่ดีมากๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์อันถัดมา อันนี้ก็ตึงเหมือนกันนะครับ ก็คือธาตุที่ Kazuha กระจายเนี่ยจะได้รับโบนัสธาตุ 0.04% ของค่าชำนาญธาตุที่ Kazuha มีอยู่ครับ ซึ่งหมายความว่ายิ่งชำนาญธาตุของ Kazuha มากเท่าไหร่เนี่ย ตัวของโบนัสตรงนี้ก็จะยิ่งได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าชำนาญธาตุของ Kazuha อยู่ที่ 1,000 หน่วย คุณก็จะได้รับโบนัสธาตุ 40%เมื่อคุณกระจายนะครับ แล้วก็การกระจายและได้โบนัสธาตุตรงนี้เนี่ยจะได้โบนัสธาตุอยู่ที่ 8 วินาทีนะครับ ซึ่งถือว่าไม่ได้แย่เลยสำหรับการที่มันเป็นแค่ passive อะฮะ แถมแค่คุณทำกระจายด้วยวิธีใดก็ได้จะกด skill ธาตุหรือ ulti ไอโบนัสธาตุเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ขอแค่ทำการกระจายก็พอนะครับ ส่วนกลุ่มดาวเนี่ยจริงๆ คุณจะเปิดหรือไม่เปิดอันนี้แล้วแต่คุณนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเปิด ผมแนะนำให้เปิดไว้ที่ C2 นะครับ เพราะเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากๆครับ ก็คือเพิ่มชำนาญธาตุ200 หน่วยให้กับ Kazuha แล้วก็เพิ่มชำนาญธาตุ200 หน่วย ให้กับตัวละครที่ขึ้นมาต่อสู้ตัวถัดไปนะครับ ก็คือ สมมุติว่าผมกด ulti Kazuha อ่ะฮะ แล้วก็ Kazuha เนี่ยได้ชำนาญธาตุเพิ่ม 200แล้วใช่ไหมจากนั้นผมเปลี่ยนเป็นเซียงหลิงปุ๊บ เซียงหลิงก็จะได้ชำนาญธาตุเพิ่มไป 200 นะครับ ก็คือเยอะมากๆ แถมอย่าลืมว่าการเพิ่มชำนาญธาตุ200 กับ Kazuha นี่ครับ มันยังทำให้ Kazuha เนี่ยสามารถ buff ตรงนี้ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มดาวที่โกงมากๆ โกงกว่าการเปิดอาวุธประจำตัวอีกนะครับ เพราะฉะนั้นใครลังเลว่าจะเปิด Kazuha C0 อาวุธประจำตัว หรือ Kazuha C2 ดี ผมแนะนำว่าเปิด C2 ไปเลยนะครับ มันดีกว่าเปิดอาวุธประจำตัวนะ
หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ
และสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าใน patch 3.7 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเปิดตัวอะไรดี Yoimiya ยาเอะแล้วก็ Alhaitham กับ Kazuha เนี่ยผมพูดตามตรงเลยนะครับว่าความน่าเปิดของ Kazuha เนี่ยเทียบกับ 4 ตัวนั้นนะผมถือว่าค่อนข้างจะมากผิดปกติเลย คือ Yoimiya เนี่ยเป็นตัวละครที่โอเคมันเก่งมากนะครับแต่ว่ามันเป็น DPS ที่พูดตามตรงแล้วเนี่ยมันสามารถมาแทนที่ได้ด้วยหูเต๋านะครับถ้าเกิดคุณมีหูเต๋าอยู่แล้ว Yoimiya ก็ไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะยกเว้นว่ามอนจะเว้นนะครับอันนี้คือ Yoimiya ค่อยน่าใช้แต่ว่าแน่นอนว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นมากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับการที่ Kazuha ไปได้กับทุกทีมในเกมนี้นะครับยกเว้นทีมของนิลู แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะอย่างเช่น Alhaitham นะครับ Alhaitham เนี่ยก็เป็น main DPS ที่จะเรียกได้ว่า damage per sec แรงที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าทีมของเขาก็จำเป็นที่จะต้องพร้อมแล้วทีมก็ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับ แต่ทีมถูกๆก็มีให้เล่นแหละ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย Alhaitham เป็นตัวละครที่ต้องการทรัพยากรมากผิดปกติครับทั้งทีมทั้งตัวเอง แต่ก็เป็นตัวละครที่เก่งนะใครอยากจะเปิดผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่คิดว่าเรื่องความคุ้มเนี่ยผมมองว่า Kazuha ก็ยังคุ้มกว่าอยู่ดีในเรื่องของคนที่ยังไม่มี Kazuha นะเพราะว่า Kazuha เนี่ยไปได้หลายสถานการณ์แล้วก็หลายตีมากกว่าจริงๆนะครับส่วนยาเอะอันนี้ก็จริงๆมันถูกแทนที่ได้ด้วยตัวละครอย่างชิโนบุได้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไรเดนเองก็สามารถแทนที่ยาเอะได้ในตี้พวกตี้มะเฟืองอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเอามาแทนที่ยาเอะได้ แต่ว่าในบางตี้เนี่ยยาเอะก็จะดีเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่นตี้ mono ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยตัวของยาเอะก็จะทำ damage ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับหรือว่าจะเป็นตี้อื่นๆที่เป็นแบบตี้ Aggravate อะไรอย่างเงี้ยยาเอะก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยาเอะก็เป็นตัวละครที่ผมพูดตามตรงนะผมเปิดยาเอะมาเนี่ยผมไม่เคยได้ใช้ยาเอะใน Abyss เลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครตัวอื่นก็สามารถจบ Abyss ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หลายๆครั้งเรามักจะเจอปัญหากับการที่มอนเนี่ยมันอยู่แบบไม่เป็นกระจุกอะแล้วเราก็ต้องการตัวรวบครับซึ่งตัวรวบใน ID ของผมที่รวบได้ดีก็มีแค่เวนติซึ่งพูดตามตรงมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับในตี้ชายอะไรอย่างเงี้ยชายผมก็ตีไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นในตัวละครที่เหมาะกับการเอามารวบแล้วก็เล่นกับตี้หลายๆตี้เนี่ยผมก็มองว่า Kazuha เนี่ยเป็นตัวละครรวบที่ดีที่สุดแล้วครับถ้าเกิดคุณไม่อวยตัวไหนเลยใน4ตัวนี้นะถ้าเอาแค่ความคุ้มเนี่ยผมยกให้กับ Kazuha คุ้มสุดรองลงมาเป็น Alhaitham แล้วก็รองลงมาอีกเป็น Yoimiya กับยาเอะตัวนี้ผมให้เสมอกันนะครับก็คือตัวหนึ่งเป็น DPS ที่ มีตัวที่มาแทนที่ได้ แต่ว่าตัวเองก็เก่งในแบบของมันเหมือนกันนะครับส่วนยาเอะก็เป็นตัวละครที่มีตัวอื่นมาแทนที่ได้เหมือนกัน แต่ก็เก่งในตี้ของมันเหมือนกันนะครับก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Yoimiya เลยก็เลยให้เท่ากันเนาะส่วน Kazuha กับ Alhaitham อันนี้จะต่างกันก็คือผมยกให้ Kazuha เป็นตัวละครที่อัตราประโยชน์เยอะกว่าก็เลยดีกว่านั่นเองนะครับคุ้มกว่านะประมาณนั้น
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครกด sub ขอให้ไม่หลุด rate
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door. I shine my wrist.